ขั้นตอนการประเมินตนเองของอสมนะครับ มาหน้านี้แล้วนะครับเนาะ แล้วก็มาคัดคัดกรองผู้ไม่ติดเชื้อ เอ็น ซี ดี ครับ
อืม
อ่า มันจะมีขึ้น
อืม
ให้อสมประเมินตนเอง เรากดเข้าไปครับ อ่า หลังจากนั้นมันจะขึ้นวันที่มีการประเมินเนาะเลขบัตรประชาชน ชื่ออสมผู้ประเมิน เราใส่อายุใส่ข้อมูลเข้าไปเพ่ศชายนะครับ
ใช เออ
อ่า เนี่ยก็ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นประวัติ
อืม
ครอบครัวครับ อ่า เกี่ยวกับมีประวัติการเจ็บป่วย
มีโรค เอ็นซีดี
หรือ
ไหม
หรือไม่นะครับนะ ถ้าไม่มีก็ไม่มีกดไม่มีนะครับ มีประวัติการแพ้ยาหรือไม่ อ่า ถ้าไม่มีก็กดไม่มีนะครับ ข้อสามมีประวัติการแพ้อาหารหรือไม่ อ่า ไม่มีก็กดไม่มีนะครับ อ่า ญาติสายตรงของท่าน นะครับ ป่วยเป็นโรคติดเชื้อ เอ็น ซี ดี หรือไม่ ถ้าไม่มีก็กดไม่มีนะครับ ใส่ตามข้อมูลความเป็นจริงครับ อ่า หลังจากหมดเราก็กดถัดไปครับ ส่วนที่สองประเมินร่างกาย ของตนเองครับ ใส่น้ำหนักเข้าไปครับ
เท่าไหร่น้ำหนัก อ่า
ร้อยหกสิบ
อันนี้
ร้อยหกสิบนะครับอ่า
เป็นอสมสมชาย รอบเอวเท่าไหร่
อ่า มันจะคำนวณขึ้นมาเองนะครับเนาะ
เออ
ดัชนีมวลกายนะครับ ความดันนะครับ ถ้าเราเป็นความดันปกติก็ใส่ค่าปกติเข้าไปครับ
เท่าไหร่ความดันสูงวะ
อ่า
บ่ครับ
อ่า เป็นความดันปกตินะครับเนาะ
อ่า
อ่า
ชีพจร
ชีพจรนะครับ ก็ใส่ ปกตินะครับ อ่า ระดับน้ำตาล ถ้าไม่กินเบาหวานก็ใส่ลำดับน้ำตาลปกติครับกรอกไม่ครบมันก็จะขึ้นข้อมูลว่ากรอกไม่ครบแล้วก็เลื่อนดูนะครับ
ไม่พบที่หน้าไหน
อ่า น่าจะรอบเอวนะครับ รอบเอวน่าจะ
เออ
ยังไม่ครบ อ่า ใส่ให้ครบ
สามสิบสามสิบสี่
อ่า ตามแล้วครับ
อืม
ส่วนที่สามก็จะถามว่าท่านมีการขยับเคลื่อนไหวร่างกายอย่างน้อย เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของเรานะครับ มีการออกกำลังกายไหม อ่า นอนหลับพักผ่อนเพียงพอหรือไม่นะครับอ่า
อืม
ถ้า ปกติก็นอนหลับพักผ่อนเพียงพอนะครับ ไม่สูบบุหรี่ก็กดไม่สูบนะครับ ดื่มแอลกอฮอล์ อ่า บ้าง ก็ใส่ตามนะครับ
อืม
ภาวะซึมเศร้ามีไหม ความเครียด อ่า นะครับไม่มีก็กดไปนะครับ
ไม่มี
สองสัปดาห์นี้ท่านมีความเพลิดเพลิน อ่า มีความรู้สึกเบื่ออะไรไหม ถ้าไม่มีก็กดไม่มีนะครับเนาะ
ไม่มีเนาะ ไม่มีสักอย่างเลยสุขภาพจิตดีอยู่
อ่า อ่าสุขภาพจิตดีนะครับ อ่า อันนี้ก็ไม่มีนะครับ สุขภาพจิตดีเนาะ มีความกังวลอะไรไหมนะครับ
สมสมาชิกท่านอะไรครอบครัวท่าน
ท่านมีสมาธิ
น้อย
น้อยลงไปไหม อ่า ถ้าไม่มีก็กดไม่มีนะครับ นอนหลับดีบ้างไม่มีบ้างก็กดไปลงประเมินไปได้นะครับ เบื่อเซ็งนะครับ อ่า อาจจะเป็นบางครั้งเนาะ
อืม
อ่า ท่านไป เอ็น ซี ดี พวกน้ำตาลนะครับ มันก็จะมีน้ำอัดลม พวกชากาแฟ เรามีกินไหม ก็ อ่า ไม่ค่อยกินก็ไม่ค่อยกินนะครับ มีการเติมน้ำตาล น้ำเชื่อม น้ำผึ้งในเครื่อง